สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับวันนี้พบกับ power combo อีกเหมือนเคยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนําวิธีการใช้งานฟังก์ชันเฟดไฟติ้งนะครับก็คือเป็นฟังก์ชันที่เราเอาไว้สแกนหาโคดลวดนะครับ common run start เพราะว่าถ้าเราใช้มอเตอร์ซิงเกิลเฟที่ใช้กับไฟบ้านทั่วไปนะครับนำมาใช้กับพลังงานแสงอาทิต์เนี่ยเวลาต่อใช้งานเนี่ยมันจะเป็นสายเสมอสามเส้นนะครับ เราจะไม่รู้ว่าเส้นไหน c o m m อ n ลันส t าร์นะครับเราก็จะใช้ตัว f ฟสไ f i ิงเนี่ยเข้ามาสำหรับการสแกนหาขด c o m m อ n ลันส t าร์นะครับอย่างแรกเราต้องเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็จะเปิดไฟแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับหน้าตาของแอป,ปก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเสร็จแล้วเราจะเชื่อมต่อแอป,ปเข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์พาวเวอร์คอมโบนะครับพอเรากดตัวบลูทูธเข้ามานะครับเราก็กด ตรงนี้ครับซึ่งเราสแกนไว้แล้วนะครับเสร็จแล้วพอเชื่อมต่อกันได้แล้วนะครับก็จะโชว์แอปจะโชว์นะครับโวลต์อินเนี่ยประมาณ3 2 0 v โวลต์น,นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปที่ฟังก์ชันเซตติ้งนะครับหลังจากเข้าไปที่ฟังก์ชันเซตติ้งแล้วเราก็กดออนนะครับพอกดออนแล้วตัวหนังสือจะขึ้นเป็นบรรทัดสีแดงขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะกดลูกศรเลื่อนลงนะครับไปที่ เฟดไฟติ้งตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเรากดเครื่องหมายบวกนะครับเครื่องก็จะทําการสแกนนะครับตอนนี้ทําการสแกนเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะสแกนหา,าขดลวด Common Run Start นะครับให้กับเรานะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้เ,เครื่องมือที่ช่างทั่วไปใช้นะครับก็คือตัวมิตเตอร์ที่จะวัด กดลวดคอมมอน r ันสตาร์นั่นเองเนื่องจากว่าทาง Power Combo เนี่ยรู้นะครับว่า,าลูกค้าทั่วไปเนี่ยที่ซื้อตัวอินเวอร์เตอร์ไปแล้วเนี่ยน้อยคนนักนะครับที่จะวัดสายมอเตอร์แล้ววัดรู้นะครับว่าขดไหนเป็นขดคอมมอนขดไหนเป็นขดลันขดไหนเป็นขดสตาร์ทนะครับเอาส่วนมากก็จะจะจะไม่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 สามารถวัดได้นะครับโอเคตอนนี้เราก็ สามารถที่จะหาเฟสได้แล้วนะครับโดยฟังก์ชันเฟสไฟติ้งนะครับตอนนี้แอปสามารถที่จะสแกนหาเจอแล้วเราก็เลื่อนลูกศรลงมาที่ฟังก์ชันเซฟนะครับตรงนี้เราจะกดเครื่องหมายบวก1ครั้งนะครับแล้วก็ต้องรอประมาณสัก2วินาทีนะครับเครื่องก็จะทําการเซฟโปรแกรมทั้งหมดที่เราตั้งมานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทําการกดโฮมนะครับเพื่อที่จะกลับเข้าไปที่ หน้าต่างแรกนะครับหลังจากนั้นเราก็ทําการเปิดสวิตช์นะครับตรงนี้เพื่อที่จะทําการเปิดเครื่องนะครับให้เครื่องรันนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับเครื่องก็จะรันขึ้นมานี่ครับผมก็จะเห็นว่านะครับเครื่องรันขึ้นมาแล้วมาชลอ เซ็ตไว้ตรงประมาณที่20เฮิร์ตนะครับแล้วก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเนื่องจากว่าตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมีระบบ MPPT นะครับในการที่จะสแกนหาค่าพลังงานสูงสุดในขณะนั้นนะครับอตอนนี้อินเวอร์เตอร์ทำงานที่50เฮิร์ตแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำกันนะครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดูนะครับผมโอเคน้ำไหลเต็มที่เลยนะครับอแอปเราใช้ง่ายมากนะครับ ก็คือข้างบนนั้นนะครับเราจะเอาไว้โชว์เฮิร์ตซก็คือเป็นขึ้นความถี่ระหว่าง0ูนถึงห้าสิบเฮตัวนี้จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับตามการใช้งานาหน้างานนะครับตอนแดดน้อยเฮิร์ตซก็จะต่าลงนะครับตอนที่แดดแรงเฮิร์ตซก็จะสูงสึกสูงขึ้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 50Hz เฮิร์นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองปิดดูนะครับกดสต็อปดูนะครับว่า แอปเนี่ยจะเป็นยังไงครับนะกดสต็อปเลยนะครับผมหลังจากกดสต็อปน้ำก็จะหยุดนะครับผมลองกดเปิดอีกทีหนึงนะครับผมกดสตาร์ทนะครับเครื่องก็จะกลับมาทำงานน้ำก็จะไหลเหมือนเดิมนะครับผมมีครับคือการทำงานของ i n v e r อร์เตอร์พาวเวนะครับโดยใช้งาน ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันครับผมขอบคุณครับ